ทำไมเขาเนี่ยเจอทางเพจครับเต็มเลยเนี่ยเขาพิมพ์อะไรว่าพลาดทำไมเขาพลาด แป๊บนึง เต็มครับปีกับเลิกทำทีมแล้ว <coughs> ไม่เข้าใจ
เลิกทำ
เกือบได้เลิกทำ
อ๋อ
ไม่ชอบเลยเวลา แบบไปแข่งใช่ไหมเมื่อก่อนผมแข่ง เงี้ยแล้วมันจะชอบเชิญพวกทีมแบบอีสปอร์ต คิววอร์ดัตทีม PUBG MOBILE สมัยก่อนมันเป็นทีมเชิญใช่ไหม ซึ่งแบบ ตัดโอกาสกูมาก
ก็ต้องมีบ้าง
ไม่มันมีแต่บางทีแบบ เข้าใจไหมว่าอ่ะ ทีมคัดเองอ่ะมีแบบนักแข่งมาคัดอ่ะมีละ2-3ทีมแม่งเชิญมาอีก5ทีมอย่างเงี้ย คือก็คือเหมือนโปรลีกย่อมๆแล้วอันนั้นอ่ะคือผมไม่ต้องเล่นแล้ว
Help!
ตรงไหนอีกอะไม่รู้ตรงไหนไม่
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ข้างบน เหลือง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 ข้างบน
Watch out!
มองอยู่มองอยู่
เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
คานไปคานไปมองอยู่มองอยู่ ไปแต่เลยไปแล้วปีนเข้าไปแล้ว
ไม่รอมันโดดเลยเหรอไม่รอดักมันโดด
ไม่รอมันปีนเข้าไปแล้วเมื่อกี้
Thank you.
ผมดูให้ก็ได้เนี่ย
ไม่กลัวแบบมันพุ่งออกมาเหรอแบบวัดจ้าอย่างเงี้ย กระโดดออกมา
ไม่ว่าจะชอบเลยคุณหรอกมันจะว่าชอบเลยผมเนี่ยไม่มีเกาะเลย มันนอนอยู่มันนอนอยู่ อันนั้นแน่
เอิ่ม
เข้าไปแล้ว มันอยู่
ยาหน่อยครับขอยาหน่อย
มีแค่ไม่ยิงกันหลังเขาไอ้ควายบอดที่อ่ะ
ใครจะทำภารกิจหาของกับผมไหม
มาไปพร้อม
เดินหาของ
อืม
เดินหาของนะเดินหาของนะ
แป๊บนึงขอหาเสื้อก่อน วิ บ้านเรากัน
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
นั่น ข้างบน
เฮ้ยบันไดมา ตู
จะไล่กลับมา
ผมปาเน็ต
จะโดนหน้าหลัง
เก็บปืนกันได้ไหม
ตูม
อยากไปซูมอ่ะ
พี่จะไปพี่มกไหมคะ ไม่ไปเนี่ย
เฮ้ย นี่หน้ากล่องเหลืองมา น็อก กล่องเหลืองน็อกกล่องเหลืองน็อก
เยอะไหมเยอะไหม
โอ้ย DPS
เฮ้ยกระสุนหมด
ดี
โอ้ บันได เฮ้ยใครฟื้น
มันฟื้นตรงบันไดอ่ะ มันคันลงแล้ว
มันปาไฟ
เดี๋ยวผมปั๊มมาดีเลยผมวิ่งไป
ต้องสโมกปิดมันอะหรือไม่ก็ดึงระเบิด
ไม่มีอะไรเลย ไม่ตายไม่ตายถ้าคุณอยู่ผมไม่มีคำว่าตาย มีแต่ไปคู่
มันปาไม่แม่น
Thank you.
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
ทศกัณฐ์
ไต่ขอบอยู่หรอวะ ไม่คงมีแจ็คแพปปะผมจะบินไปข้างบนนะ
ไม่อ๋อมี บนไหน
บนยานนู่นเลย เฮ้ยมีคนอยู่ เสียวะพี่คุง ตัวนึงมีสองตัวมีสองตัว แต่ตรงนี้ได้แต่เหลี่ยมนี้ได้แต่ นี่อ่ะ
มันก็น็อกเหมือนกัน
Thank you.
ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง
ข้างหน้าตรงนั้นแหละสองตัวเลย
เอา ตกตาย
จะคานให้เพื่อนชุบมั้ง โอ้ยโดน นะอุ้ย คนวิ่งข้างล่างดีกว่า อยู่ใต้ตีน โอ้โห ได้หมดเลยเหรอ
อืม
แย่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 
ขอบใจ
มาบอกกันบอกกัน ห้องไหนห้องไป ประตูฝั่งคุณ เฮ้ย อยู่ประตูฝั่งคุณแล้วก็โอ้โหเนี่ยกูกำลังจะพูดเลย ว่าแม่งจะปาเดช
Awesome.
เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้น
มาเอาฝั่งผมมันอยู่ตรงนี้
กลัวในห้องมีอีก
Watch out!
ไม่มันอยู่ใต้ตีนข้างล่างเนี่ย
โอเค แน่นะ
มาแล้วตรงบันได
ไม่ใช่มันอยู่นี่
ตรงบันไดแล้ว
เดี๋ยวบันได
ใช่ก็มันมาแล้วไงตอนแรกมันอยู่ใต้ตีน ผม save แล้วผมเข้ามาในห้องแล้ว
เดี๋ยวผมเข้าไปในห้อง
เข้ามาเข้ามาข้ามเหียข้ามเหีย
รู้ละ
เออ อุ้ยโยนดีๆโยนดี
โอเค ช่างแม่ง <laughs> จะคานไปชุบจะเอาไปชุบข้างบน
ๆผม save อยู่ข้างบนนะคุณไปเล่นเลย
Thank you.
อุ้ยอ้าวไอ้เหี้ยร่วง
ตายตาย
หมด เอาพี่สดาหลุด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 หลุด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 
<laughs>
เอ้าแล้วพี่ไปไหน
ไปเดินทาง
ฮะ
ตามหาความฝัน
ใช่เพื่อนบอกว่าฉันมีความฝันฉันต้องทำให้ได้
จริงปะจ๊ะ
แต่แล้วสักวันฉันต้องทำให้ได้
ทำไงอ่ะ
ตอนนี้ยังมึนกับมิราม่าอยู่เลย
เอออย่าไป มันเสี่ยง
ยังแบบว่าภาพช็อตแบบไฟบายไฟ ไฟบายอ่ะอืม
จริงปะจ๊ะ
มันงงอ่ะไอตัวนั้นมันนอนเป็นงูอยู่ <laughs> มันไม่รู้ว่าโดนยิงจากไหนอ่ะ แล้วข้างหน้ามันมีห้องน้ำอยู่ใช่ไหมมันก็ไฟใส่ห้องน้ำ เอ็นดูจัด
น่าจะพี่สดาจะกลับมาไหมเนี่ย
แล้วเข้าไปไหน
อืมไม่รู้
เขาได้บอกไหม
บอก
บอกว่า
บอกว่า
บอกว่าพี่จะนั่งอยู่ตรงนี้สักครู่นะ
อ๋อ ไปซักผ้า
อาจจะเป็นไปได้
แต่คิมก็นั่งเฝ้าเลย
แน่นอน ไม่ทอดทิ้ง
ถ้าเธอเช้าจะชอบบอกให้ฉันรับฟัง
แต่เมื่อฉันรู้จัก ฉันได้มาพบเธอโอเคก็เปิดไมค์ออกไปเลยเขาไม่รู้หรอกโอเคเปลี่ยนก่อน ทำให้ฉันต้องเปลี่ยน พิมพ์บอดมึงไปยิงกันอยู่ไหนมึงมายิงกับกูนี่มาเร็ว
เออเออทิ้งอะไรวะเนี่ย
ไปวงมาแล้ว
ซื้อของก่อนได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้รอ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 อยู่นี่นะ
โอเค เฮ้ยมีคนมา
มาที่ตรงไหนมาที่ตรงไหน
เฮ้ย มันได้ยินเสียงรถปะ
ได้ยิน
ขับไปแล้ว กำลังคิดถึงหัวเลยว่า ไม่เอาแบบไอ้นั้นนะ
มันชนนั่นน่ะ
ไม่เอาแบบวันก่อนนะที่
มันล่วงมันล่วงไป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 กดยนต์ มันจอดบ้านมีตัวล่วงอยู่ตรง บ้านชุบ
ลงได้ไงอ่ะ
มันลงอะดิมันทิ้งเพื่อนเออมันชนแล้วมันโดดลงแล้วมันทิ้งเพื่อนไปไอคนขับอ่ะ
ชนเหรอ ไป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 เดี๋ยวไอ้นี่ไป
อ่าอ่าอ่า อยู่ตรงกำแพงเตี้ยล่าสุดอ่ะ เดี๋ยวผมบินด้วยรอก่อนรอก่อน
ไหน buggy
เฮ้ยผมลืมกดอันละลอกโอ้
หา buggy มันไม่เจอ
ไม่จอดอยู่นี่บ้านมันอยู่นี่หมดเลยบ้านระเบียง แต่มันบั๊กผมเห็นแล้วก็มีตัวอยู่บ้านแดงมีตัวบินมาบ้านแดงยิงได้ปะหลังคาเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เหี้ยยิงไม่โดนเลย
บ้านระเบียงก็มีนะดักอยู่ตรงบันไดมั้ง
อะไรเนี่ย
อยู่บ้านเตี้ยบ้านเตี้ยขาว อ๋อรถมันจะพังมันเลยต้องทิ้ง
เฮ้ยระวัง
โดน DBS ตัวผม หลุด
เฮ้ย
ตรงนี้ตาย บ้านแดงไปไหนแล้ววะ
มีตัวบิน เมื่อกี้โดนยิงมาจากนู่น
ไม่บ้านระเบียง
มันไปขึ้นไอ้นี่
บ้านระเบียงมีนะยังไม่ตาย
คอปเตอร์
เจอละ ดูไปแล้ว สแนปยิงแบบหล่อ
เต้นด้วยหุ่นยนต์
พิมพ์มาแล้วว่า
ๆหลุดเหรอ
เข้าไม่ได้
รีให้เขา
อืม
น่าจะหายไปนาน
รีเรื่อย เออห่วงมาก
อุ้ย
อ้าวหุ่นยนต์หาย มานี่รอด้วย โอ้รอดูด้วย
ไม่มันน่าจะขึ้นไปบนเขาเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้น เฮลิคอปเตอร์ไป
โอเค
ผมต้องไปเก็บกระสุนเขียว
นี่อยู่หน้าผมในใครวิ่งอยู่เนี่ยขอบอท เฮ้ยอย่าทำหุ่นยนต์กูพังได้ไหมบอท โอ้ย
<laughs>
ผมเข้าวงแล้วกัน บนเขาเหรอวะเดี๋ยวลองเช็คหน่อยดิ แล้วเขาจะมาเล่นต่อไหมพี่ลา
มันเข้าไม่ได้แล้ว
ไม่เขาจะมาถึงว่าตาหน้า
น่าจะแบบว่าหาย ไปนาน
I don't know you tell me.
จะเอาไปซ่อมก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเจอ มันบินคู่ขนานกับผมเข้าวงไปอยู่อ๋อไม่ขนาดละยูนิโม
มา
Help!
ยูนิโมเจ็บมากเจ็บมาก
เซฟใช่ไหมเซฟใช่ไหม save นะ save นะ
มันน่าจะต้องปั๊มยาเหมือนกันอยู่หลังคา
เจ็บเจ็บเจ็บไม่โดนเลยนี่หว่า
ไม่โดนมันบินออก
อุ้ย บินไปไหนวะ
บินออกซ้ายใช่ไหม
เอาหาไม่เจอ
Watch out!
อ๋อเห็นละมันต้องไปเอาคุณอะ
ไอ้เหี้ยกระสุนมี30 นัด บินไปไหน
บินออกขวาน็อกวง ตัวนี้น่ะใช่ปะยูอีอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยไปเอาแม่งก่อน ใช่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 
น็อกอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไงน็อกอีกรอบ อ่ะแน่แน่แน่ว่าไงจ๊ะ
อ่ะแน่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 
ไปกับเราไหมหนุ่ม
แนวเข้าบ้านหน่อยเจ้านายเข้าบ้านหน่อย
มาไปไหนขึ้นกันมา
จะเก็บของ เดี๋ยวมันลงได้
ไม่ลงหนุ่มลงยังอ่ะ ไปหนุ่มเข้าวงมากับเรามา หนุ่มใช่
ไม่จะเก็บของ
หนุ่มนายต้องลงว่ะ มีคนลงมา ทำ มาเก็บมาเก็บ ผมเอาไปซ่อมก่อนนะ
ไปเลยไปเลย
ไม่แล้วตอนผมไปนะที่มันน็อกวงอ่ะมันชุบตัวเองได้ แม่งชุบพอดีเป๊ะอะ timing อะเลยเดินเหยียบตาย
แม็ก30น้อยเกิน ไม่ใช่แม็ก30ดิไม่มีแม็กกันน้อยเกิน อันนี้แม่งลั่นไวไป เอ้า ไม่ลงอ่ะเพื่อน เอาตังค์เอาตังค์บาทเดียวก็พอ มีไหม เออ
วงแรงนะไม่คง
ไป ทันทัน คิดว่าทัน
กิมได้ฟาร์มอะไรบ้างยัง วงมานะ
เฮ้ยพี่จะออกจากบ้านไม่ได้อ่ะฉันพยายามยกอยู่อะ ทิ้ง
แล้วครูมาขึ้
บอกให้โซดาก็หมวนนะสิ
นหุ่นยนต์ผมไหมหรือจะไปเอง
แล้วตอนนี้ฉันเป็นโซนิกแมนอยู่
อ้าว
พ่อเป็นไงไอ้เหี้ย โอ้รถติด
ไม่ครูมาไม่ครูมามาปั๊มยำผม มา มารับแล้ว ขึ้นมา ปั๊มยามตัวผมเนี่ย
อ้าว มือไวไปไหน
เอ้า จะได้ปั๊มยาไหมเนี่ย มา ปั๊มยามตัวผมไป
มีคนยิงปืนหน้าวงฉันอะ แถวนี้มาร์คฟ้า
โอเค
โอเค ส่งบักกี้นะ ต้องปั๊มยาอยู่ดิยาเขียวหมด
เอ้ยเหยียบนิดนึงนะ
หนูเข้าใจความเป็นโซนิกแมนแล้วอะ เฮียรำคาญ
เฮ้ยคนหน้าผมยืนยิงอันดับ ทำให้ เดี๋ยวทำให้ไปเลยบินกลับมา
ชนเลย
ยังน็อกอยู่
ยิงกับใครไม่รู้
เขาข้างหน้าเขาคอรี่
ไปหาเข็มกันเนาะ
เฮ้ยบินอยู่หน้าผมไม่คุ้ม บินอยู่หน้าผมเลย
โอเค
เขาคอรี่เลยทางโกดังทางโกดัง บินไปทางโกดัง
อ๋อเห็นละเห็นละ
ไปไหนอ๋อเห็นแล้วละ
ไม่ได้บินอยู่นอนนอนนอนอยู่บนแทงหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ไม่บินอยู่ตรงนี้ตรงนี้มองเห็นมามองมาตรงหลุม
Watch out!
โอเคโอเค
บินไปทางนู่นละ airdrop
Watch out!
บนแทงมี
คนละตัวนะคนละตัวคนละตัวผมไล่ตามตัวนู้นไม่คุ้งเล่นตัวนั้นไป
แทงสองตัวเลย
ไอ้คุณเล่นตรงนั้นตรงนี้ผมเจอคนตรงนี้ผมเจอคนสองตัวเลย
นอนอยู่คนละแทงกันอะ ได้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 แยกเลย
Help!
มาไม่ทันหรอก ไปยิงดีก่อน
เอ้ยใครยิงกูวะ ตรงโกดังมี
Help!
ไม่นายหลังคานี้
Watch out!
หลุด
Watch out!
ชุบตัวเองได้ปะ
ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
กำลังไปกำลังไปเจ้านายไปเล่นเดี๋ยวไปชุบเอง นี่แหละการลงทุนที่คุ้มที่สุดคือชุบตัวเอง
โอ้ยโอ้
ช่วยทำให้หายจากโซนิกแมนที
แป๊บนึงในโกดังเจ็บในโกดังเหลือตัวเดียวในโกดังเหลือตัวเดียว
ได้ได้ ปั๊มยาก่อน เดี๋ยวจะล่วง
Thank you. Our vehicle is smoking!
คาอากาศ อะยัง
ไม่คงดังแทน
จริงเหรอ
เออไม่เป็นไรค่ะ
น็อก ไหนวะ
แวะแวะแวะ
ไม่รู้ค่ะอ๋อนี่ด้วย โอ้พี่ยิงติดแท็กอะ
แถวๆนี้
Watch out!
อ๋อมันยิงกัน
จะไปแจมไหมเดี๋ยวจะเข้าวง
รถอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเนี้ ย
Watch out! Marked a location.
ที่ไม้เลยที่ไม้เลย option กัน
น้องใครไม่เห็นเลยวะ ไอตัว
เยี่ยม
อย่าชุบติดขอร้อง
น็อกแล้ว
เมื่อกี้มีตัวชุดพรางอยู่ฝั่งนั้นนะที่ยิงผม ดูให้ดีแล้วกัน อุ้ย เหลือเยอะนะ
เก็บจนเขียวกัน ไม่มีจนเขียวเลยแม่ง จนจีนนี่แหละไว้ แต่ว่าโกดังมีว่ะ
ขับบนให้
แต่ว่าโกดังเนี่ยแหละมี รถจอด เฮ้ยมีตั้งเดินผม ตั้งเดินผมเลย ล็อกอยู่อ่ะ
อะไรเยอะแยะเนี่ย
เมื่อกี้มีตัวบินกลางน้ำด้วย
เดี๋ยว
Watch out!
เฮ้ยนอกวง ห้องน้ำเจ็บห้องน้ำเจ็บไม่คุ้มขับทิพย์เลย ห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำไม่ได้อยู่ในห้องน้ำห้องน้ำหลัง มันนอนยิง ทางบ้านน้ำ
มันยิงคิม
เนี่ย
ขออีกตัวให้หน่อย
หลังหินอยู่หลังหิน เจ็บ หลังหินเจ็บ หมด
หมด
ตัวท้ายว่ะ
ตัวท้ายชุดพรางไม่รู้ว่ายิงกันหรือยัง แต่ว่าน่าจะใช่มั้งไม่เนอะ เจอละ
โอ้ย
ว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงพี่ พี่ ปั๊มอยู่ไอ้สัตว์
กูจะลากซะหน่อย
Victory belongs to us.
เออไม่น่าพลาดแล้วพลาดแล้วขอเต้น
จะพูดเหรอไม่เห็นได้เห็นเขาพูดเลย โหดุจัดดุจัดสองพี่น้อง